โอเคแล้วขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ช่อง Fak Legacy กันเหมือนเดิมนะครับ กับ Poppy Playtime Chapter 2 Find in a Web EP ที่ 2 ครับ โอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP แรกก็สามารถไปดูได้ที่ในช่องผมเลยนะ โอเค แล้วการนี้ผมไลฟ์อยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง TikTok เอาไว้ผมไลฟ์ใน TikTok นะครับ ถ้าใครจะมาดูก็ไปดูได้ โอเค แล้วก็ไม่เป็นการรอช้าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเค เล่นต่อเลยไป let's go อันนี้คือต่อจากเมื่อวานเลย ไอเป็ด ไอเป็ดมาแล้ว ตัวช่วยกูมา เกมต่อไป
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? <laughs> Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun!
ต่อไปเกมนี้ครับ Whack a Wuggy คลิปใน YouTube ยังดูไม่จบเลยครับ ถ้าตอนไลฟ์มึงก็ดูกูอยู่ไม่ใช่เหรอเพื่อน
Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. That's all. Good luck.
โหแล้วมันอยู่เต็มห้องเลยอ่ะ ไอหลุมอ่ะ ยากน่าเลยไม่
The toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children.
ชอบ
Have fun.
มันมืดจังอ่ะ มองไม่เห็นเสียงมาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันน่ากลัวว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ มันไม่ค่อยมีแสงอ่ะ ดูไม่ค่อย
The toys in this game used to have strings attached to them.
เพิ่มแสงสุดมันเพิ่มยังไงอะ Lighting เหรอ นี่ไง โอ้ ไม่สว่างเลยว่ะ
So they could be pulled back when they got too close to the children.
ไอ้เจ้า มันสว่างเลยว่ะ
Have fun.
มันก็ยังมืดอยู่ดีอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไปนู่น ไปนู่นไง ตรงนู้นปะ แม้ถึงมันจะสว่างกูก็มองไม่เห็นอะ เฮ้ย เสียงมันเต็มห้องเลยอะ เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ยนู่น เฮ้ยนี่ เฮ้ย เอ้ยขอบคุณคนอะไรวะ คนติดตามมั้งนู่น เดี๋ยวแป๊บนะขอตั้งใจเล่นก่อน เฮ้ย โอ้ยแม่งมันไวว่ะ มันยากกว่าอีก ยากกว่าเกมนั้นอีกอะ โอ้ยเยอะว่ะ เยอะเยอะ เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ เออ
Oh, you It.
พี่หล่อจังครับ
Hooray! Mommy is so
ขอบคุณ ครับ
proud of you. Here,
จบแล้วเหรอ
Mommy has another hint for you.
ขอบคุณคน มีคนส่งของขวัญป่ะเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง เออ จบแล้วนี่ มาครับ ได้ train code
Only one game left to play. Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever. Though it's
เดี๋ยวนะ ขอปรับแสงเป็นอันเดิม จะได้น่ากลัวน่ากลัว
never too late to change your mind.
อ้าว แล้วมึงไม่ให้ออกที่เดิมด้วย ไปไหนอ่ะ อ้าวอ๋อตรงนั้น เอาไม่ถึง ขอบคุณคนกดใจด้วยครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้ตัวอะไรอะแมว อันนี้แมวเนี่ย
Click the button to feed me candy.
ฟังไม่ออก อะไรวะ ขอบคุณคนกดติดตามครับ อะไรวะ เอ้ย เอ้ย นี่คิสซี่มิสซี่ป่ะ อันนี้คิสซี่มิสซี่ป่ะ เอ้ย นี่ไง ไปแปลงเพศมา อากี้วากี้ไปแปลงเพศมา น่ากลัวไหมก็ ภาค3มา ภาค3น่ากลัวอยู่ครับ แต่ภาคนี้มันจะไปเน้นเรื่องมินิเกม ภาค2เฮ้ย ไปแล้วเหรอ เฮ้ย เอ้า
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
อะไร ฮะ เออเออ ขอบคุณครับ อืม ใครเม้นอะไรอ่ะ ความคิดเห็นบางส่วนในไลฟ์นี้ถูกกรองออกเพื่อปกป้องประสบการณ์ของชุมชน ใครเม้นอะไรอ่ะ เอาแม่งหมด เอา อ๋อไปทางนี้ ใครเม้นอะไรอ่ะทำไมมันอะไรอ่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบอุ้ย
ท่านสมาชิก
ขอบคุณคนส่งของขวัญครับ ก็ต้องไปไหนต่อเนี่ยอ๋อ
3 hours later.
เอ้ยเออสวยโอ้ โอ้โห พี่มันตึงอ่ะ เอ้ยข้างบนคืออะไรอ่ะ มันนี่ใช่ไหมแล้วก็ ตรงนี้ไปไหนอ่ะ เอาไปตรงนี้ ต้องเอามาเชื่อมตรงนี้ อันนี้ต้องวิ่งนี่ เอ้ยทำไงวะ ต้องไปจากตรงนู้น เออ นี่แบบมันเกี่ยวอะไรกับอันนี้ปะ ไอ้รถเนี่ย ไอ้เป็ด
สวัสดีครับ
เออทำยังไง
มึงไปแปะไฟอะไรกัน
สีเขียวอะ อ่ะแปะแล้ว อ่ะ
ได้ยินยัง
ได้ยิน อ่ะแปะอ่ะอ่ะทำไงต่อ
แล้วมึงวิ่งไปอันนั้นอ่ะไออันที่มึงเปิดประตูไปแล้วอ่ะข้างหน้า
ข้างหน้า
หน้ารถมึงอ่ะ
อันเนี้ย
เออวิ่งไป
แปะเลยปะ
แล้ว ก็แปะอันนี้แปะเลย
อ่ะ
แล้วก็แปะอีกรอบหนึ่งแปะอันเดิมอีกรอบหนึ่งไออันที่มึงแปะเมื่อกี้มึงแปะได้ซ้ำ
อ๋อไอ้เหี้ย กูกระจ่างเลยเอ้ยเอ้าอ๋อไฟมันเหลือได้เหรอ
3 hours later.
ไม่นี่สูตรมันคือสูตร
อืม
สูตรดู
เปิดประตูขวาแล้วคลิกข้างใน
นี่ไงสัตว์สูตรเอ้ยรถไฟปะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วรถ อ่า เดี๋ยวกูลากก่อน เอามันเปิดแล้วนี่ไง ลากลงไป เอ้ย โอ้ย เถื่อน เปิดไลน์แป๊บ เอาเชี่ยแบตหมด มาละ
ไอเจอแม่แอ
<laughs> อุ้ย เฮ้ย ด่านต่อไปแล้วเป็ด ไอ้นี่ไง red light green light ไงอันเนี้ย
ว่ะ
Jeez, have you played these before? You're so good! Seems like you're ready for the final game, Statues!
สวัสดี ครับพี่สวัสดีครับ
Follow Mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time!
ตอนเราห้อยอยู่มันจะนับเอ้ยอะไรอะ อะไรอีกอะ
3 hours later.
ดึงมือดึงสองมือ
อ๋อ นี่ไง โอ้โห
ประตูอ่ะมันเริ่มมึงดึงมือเดียว
<laughs> มาแล้ว ขอบคุณมากครับ Hungry to learn นี่
Do you want to play with PJ?
อืม เอ้า ติดอะไรวะ หมาหนอน หนอนหมา เอ้ย มันติดอะไรวะ อ๋อ มันตรงนี้ ใช่ป่าวะ อ๋อ เข้าใจละ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ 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 รู้แล้วรู้แล้ว chapter 2ครับ
โอ้
เฮ้ย เอ้ย มันขึ้นไม่ได้ โอ้โห แขนมันสั้นน่ะ คอมพิวเตอร์ผมมาเล่น เฮ้ย เอ้า ผมไม่เคยเล่นไง ผม เล่นช้ากว่าคนอื่น เฮ้ยยังไง เฮ้ยกดดิ กด เออ สวย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ มาแล้ว ไอ้เป็ดเนี่ยเป็ด
Welcome to Statues.
What the
This advanced obstacle course is designed to
เอ้ย
hell? Oh my God!
test your physical endurance and strength.
เสียงอะไรวะ
The rules are simple.
อ๋อไม่ใช่เสียงในดิสโอ้ โห
The lights will turn off.
ตกใจเลย
You can move through the obstacle course at this time.
โอ้ไม่ใช่
<laughs> ไฟดับ ห้ามขยับ
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
ได้ เรียนไลค์กินไลค์เหมือน ในสควิดเกมใช่ปะ
You may move again once the lights turn back off. The lovable PJ Pugapillar will follow you.
อ๋อนี่
If PJ reaches you, your test is over. That's all. Good luck.
เอ้ยอีเอ้ยนี่ไงใช่ปะเนี่ย เนี่ยมันอยู่นะ ไฟดับห้ามขยับใช่ปะ
ไฟดับเดิมไหมอ่ะ
It was always so sad to see the kids go.
เอาเหรอ ใช่เหรอ
They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one.
เชื่อใครดีวะ กูไม่ได้ดู อะ
But they come for games
เพลงอะเดิน
and never come back.
ไฟดับอะเดิน
ไฟดับเดินใช่ปะ
They left Mommy to die alone.
อ่ะลองเชื่อไอ้เป็ดก่อน
Mommy didn't deserve that.
ถ้าไม่ใช่เชื่อ FC
But you
เรียก F
กูว่าตายกูว่าตาย
were.
<laughs> แล้วมึงเข้าดิสมาทำไมเนี่ย
So if anyone deserves to die alone,
มันก็เพลงก็
it's you.
ไม่ตายหรอก เวลามันโหนอยู่มันจะนับว่าเป็นไอ้นี่เปล่าวะ ไฟดับมันเดินนี่ไง อุ้ย
ก็กูเห็นไหม
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เป็ดรู้ได้ไงครับเนี่ย เนี่ย เล่นไลน์เล่นไลน์
เอ้ยขอบคุณคนกดติดตามครับเจอเด้อ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร มาเลยจังวะ เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง มันมานี่แล้วอ่ะ เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันวิ่งเร็วอ่ะเอ้ย เอ้ย อุ้ย ที่ไหนแล้ววะ มันอยู่นี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนู่นไงที่โหนปะ เอ้ยมันเร็วจังอะเอ้ยเอ้ยเชียกูเผลอขยับชิบหายแล้วพ่อมึงตายอะ เอ้ย
เรียบร้อย
เอ้ยเดี๋ยว เออขึ้นได้แล้ว เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วรอแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
เออรอว่ะ ว่าลุ้นอ่ะ
เกือบตาย เออไปทางไหนต่ออ่ะเดี๋ยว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 
ทำไมไปเนี่ย
ไปไหนต่ออ่ะ ขอบคุณคนกดติดตามครับผม ไปไหนต่ออ่ะ อ๋อเราฟังไอ้บนนะ หลุม ไหนวะ อ๋อนี่นี่ เอ้ยทำไมมันตุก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 
Where did you go? The game is over. You won. Come back and Mommy will give you the code. Pinky promise.
เดี๋ยวนะ เปิดไอ้อะไรวะโทรศัพท์แป๊บ
<laughs> Mommy knows the game is really hard, but Mommy's just decided you won.
เอาไว้อ่านเม้นต์
<laughs> Come back.
ไหนมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Like cheaters. The rules are so simple. You die, Mommy gets to watch.
ขอบคุณคนกดติดตามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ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  ขอบคุณคนกดติดตามอีกแล้วครับ ทำไมไม่เล่นภาค3ครับผมจะเล่นให้มัน แบบอะไรอะ คีนๆจบๆก่อนอะ เออเล่นให้มันจบๆอะ เล่นต่อๆอะเพราะผมเพิ่ง